หมู่ประจำเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมสิงห์อุบล ผมได้รับรายงานจากองค์กรพุทธว่าที่วัดสทิงพระนะครับ ซึ่งเป็นวัดประจำอำเภอสทิงพระ มีการสร้าง ซุ้มประตูนะฮะ รูปทรงมัสยิด และวันนี้ผมก็ได้เดินทางมา ดูด้วยตนเอง นะครับ แล้วก็ได้ถาม หลวงพี่ที่อยู่ที่วัด นะแล้วก็ได้ถาม ท่านเจ้าอาวาส ครับ ท่านบอกว่าเป็นการออกแบบของกรมศิลปากร นะครับ ท่านบอกว่าได้เป็นการออกแบบของกรมศิลปากร ท่านต้องใช้เวลาหลายเดือน ไม่สามารถที่จะคัดค้านในการกระทำได้ วันนี้ในฐานะที่ผมเดินทางมานะครับ ผมก็ได้นำภาพเหล่านี้มาให้ พี่น้องชาวพุทธที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็น
ลำดับต่อไปนะครับ
และไม่สบายใจนะครับ
จุดเทียนของธรรมที่ธรรมาสน์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้แทน
คือการออกแบบ
อุบาสิกาหนึ่งท่าน ที่มีหนึ่งท่านนะหนึ่งท่าน
ที่
เชิญครับ
เรียนถามก็ในลักษณะว่า เป็นการออกแบบในศิลปะ
ก็เรียนหนึ่งท่านนะใครก็ได้
ของ พุทธและก็อินเดีย แต่ผมดูแล้วว่าทรวดทรงในการกระทำนะครับ มันจะไปในทาง คือลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่ศิลปะของไทยแน่นอน นะครับ ลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่ศิลปะของประเทศไทยแน่นอนเพราะเป็นรูป บัวคว่ำก็จริงแต่เป็นบัวคว่ำที่มัน คล้ายๆกับ อะไรอะฮะลอง ขอเชิญพี่น้องชาวไทยช่วยพิจารณาด้วยว่า มันถูกต้องไหมที่กรมศิลป์มาบังคับให้วัดต่างๆจะต้องปฏิบัติตาม หรือว่าในกรมศิลป์จะมีมุสลิม เข้าไปนั่งทำงาน ครับ วันนี้ผมได้มายืนอยู่หน้า วัดสถิงพระ วัดที่ได้รับรายงานว่ามีการสร้างซุ้มประตู ออกแบบลักษณะคล้ายๆ มัสยิด นะฮะ ผมจะขอดูภาพ ด้านข้างสักนิดหนึ่ง คือด้านข้างนะฮะ อุโบสถเก่าสมัยก่อนสวยงามมากครับ แต่มันจะมาตัดกับ รูปทรงของซุ้มประตูที่มัน ออกแบบลักษณะที่ แปลกๆ คล้ายๆกับ รูปทรงระฆัง ระฆังคว่ำแต่มันไม่ใช่ระฆังลักษณะนี้มันเหมือนกับ โดมอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ครับ รอสักครู่นะครับรอให้ท่านเจ้าอาวาสท่านได้ ทำกิจของสงฆ์ท่านก่อน แล้วผมจะได้นำความจริง นะฮะมาให้ พี่น้องชาวไทยทราบว่า สาเหตุอะไรที่จะเขาออกแบบกรมศิลปากรออกแบบมาอย่างนี้ หรือกรมศิลปากรมี
วาคาโต
มุสลิมเข้าไปนั่งทำงานอยู่
ภะคะวะตา ธัมโม
ก็แสดงว่าโอ้
พระธรรมคือศาสนา
แต่ละอย่าง
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
ยากหน่อยนะครับ ครับ
แสดงไว้ดีแล้ว
สวัสดีครับ
อิเม สกาเล ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา
นะฮะ วันนี้ผมได้เอารูปทรง
ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น
ซึ่ง มันดูแล้วมันไม่ใช่ศิลปะของคนไทยเลยครับ
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
มันบ่งบอกถึง อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับผม
สุปฏิปันโน
ครับสักครู่นะฮะ
ภะคะวะโต
วันนี้ผมจะส่งคลิปออกไปให้ชาวไทยดู
สา วกสังโฆ
แล้วก็
หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง
หลังจากนั้นก็ผมจะได้คุยกับท่านเจ้าอาวาส
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับ
ปฏิบัติดีแล
สำหรับคลิป้นี้ผมขอฝากพี่น้องชาวสทิงพระ
ว อิเม หิสกาเล
ชาวสงขลาดูนะครับว่า มันถูกต้องไหัมถ้าออกมาลักษณะนี้
ต งสังฆังอภิปูชยามิ
ผมสิงห์อุบลครับ
ข้า
ขอกราบขอบคุณสวัสดีครับ
พระเจ้าบูชา